วันนี้รู้สึกอารมณ์ดี เพราะเรากินอิ่ม เช้ากินมันม่วงมาอีก น้ำเต้าหู้อีก วันนี้เราจะไม่หิว รู้ไหมว่าอ่านข่าวเที่ยงมันทรมานมากเพื่อนๆ เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับแบบมื้อเที่ยงอะ ข่าวเข้าสิบเอ็ดครึ่ง เลิกบ่ายครึ่ง จะกดไหลย้อนอยู่แล้วนะ ฉันก็ต้องแบบจิบอะไรเล็กน้อยก่อนเข้ารายการ เพราะกินเยอะไปก็จะแบบอิ่ม ไม่กินเลยก็หิว ชีวิต
งงไหมลิซ่าตอนบนตอนบนอากาศเย็นตอนเช้ากลางวันร้อน
ค่ะว่า
คือจริงๆอยากใช้คำว่าไทยตอนบนคือบ้านเราทางตอนบน
อืม
แต่ว่ามันเกินอ่ะ ซีจี
ไทยตอนบนอากาศเย็นในช่วงเช้า
ไทยตอนบนเย็นตอนอากาศเย็น
ในช่วงเช้า ร้อนอบอ้าว
ก็คือกลางวันร้อนอ่ะ
เออ สามสิบสามสิบคำใช่ไหม
มันไม่มี
ไทยตอนบนอากาศเย็น
พี่ก็ตั้งแต่แต่งอยู่แต่ว่าไม่เป็น
แล้วไงอะมันเกินเหรอ
คือถ้านี่คือเป๊ะสามสิบใช้ว่าตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้าตอนเช้าไม่มีใน
พี่ใช้คำว่าอะไร
แล้วก็ขีดกลางวันร้อน ก็คือจะบอกว่าไทยตอนบนอากาศเย็นตอนเช้านะ
เออ ก็อย่างเงี้ยดีแล้วดีกว่า ต้องมีไทยด้วย ตอนบนจะงงเลยบนไหนวะ
ไทยตอนบน
อากาศเย็นในตอนเช้ากลางวันร้อนจบ
อากาศเย็นไม่งั้นก็มีเอาตอนเช้านะ
ก็อากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็กลางวันร้อนไงจบพอไหม
ที่ว่าไทยตอนบนอากาศเย็นก็ไม่เอาตอนเช้า
ในตอนเช้า
แล้วก็บอกว่า
ต้องมีบอร์ดด้วยในตอนเช้า
อากาศเย็น ไทยตอนบนอากาศเย็นกลางวันร้อน
ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าตอนไหนเย็นเออ
ได้ไหม
ตอนไทยตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้า
อากาศเย็น มัน
กลางวันร้อนจบรู้เรื่อง
มันเกินจาก
เอาเกินเหรอ
พี่ว่า
ภาคเหนือพี่
ตอนไทยตอนบนอากาศเย็นเช้า
คือไม่ใช่ภาคเหนืออีสานด้วยก็เลยรวมเป็นสาม
ไทยตอนบนเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อน
ก็ยาว
เกินไปอีกเหรอ เกินสามสิบคำอีกเหรอ เราต้องให้อยู่ในสามสิบคำเพื่อนๆช่วยคิดหน่อย
งั้นไทยตอนบนอากาศเย็น ไทยตอนบนอากาศเย็นแล้วก็สแลกกลางวันร้อนโอเคเอาอย่างนี้นะ
เย็นช่วงเช้า
ไทยตอนบนอากาศเย็นร้อนเฉพาะกลางวัน
ดู ถ้าช่วงเช้าอะพี่ลองใส่ให้ดูไม่ใช่
ยากเนอะ
ช่วงเช้าเกิน
ไทยตอนบนอากาศเย็น กลางวันร้อน สาด <laughs> ฉันไม่ได้ช่วยพี่เขาเลย สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้ว
หกหกแปดเก้าสามสิบนะ
ไหนสรุปสรุปว่าอะไรเกินไหม
ในช่วงเช้าอะ
ไทยตอนบน
อากาศเย็น
ยังเย็น <laughs> ไม่ช่วย
ตอนเช้าอันนั้นพี่ก็เลยใช้คำว่า
กลางวันอ้าว
อ้าวไม่รู้นี่นะ
ยากไปอีก ตลกอ่ะ
สองสามสี่ห้าหกก็คือไทยตอนบนอากาศเย็น
ไทยตอนบนอากาศเย็นกลางวันอ้าว
ก็คือให้รู้ว่าอากาศเย็นนะแต่กลางวัน
ได้เท่านี้จริงๆแหละเพราะว่ามันเกิน
ไหนฉันอยากรู้ว่าตอนจบได้ว่าอะไร ที่ว่า
ไทยตอนบนอากาศเย็นและก็ขีดกลางวันร้อน
ได้แค่นี้แหละ
แต่แต่ทีนี้ก็พี่ก็ไม่ชัดเจนว่าอากาศเย็นตอนไหน
ตอนไหน
เออก็ให้รู้แค่ว่ามันมันรู้แค่ว่า
เย็นตอนไหนช่างมันแต่ว่ากลางวันน่ะร้อนอ่ะโอเครู้เรื่อง
จะเย็นตอนไหนก็ช่างมันแต่กลางวันร้อน
ผ่าน
ตอนอื่นเย็นหมดกลางวันร้อนก็คือเย็นเช้าก็เย็น
พี่ทีมเพื่อนเพื่อนบอกรีบไปได้แล้วเออจริงเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกำลังสนุกเลยกับการคิด headline ซี จี ของช่องเขามีกำหนดไว้ห้ามเกินสามสิบคำเราต้องใช้คำให้กระชับแต่ไม่ยากมีความท้าทาย ฉันป่วยเรื่องอะไรวันนี้ฉันมัวแต่ยุ่งกับภาค
ไทยตอนบน
ไทยตอนบนเนี่ยฮะ <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปตั้งหลักตรงนู้น วันนี้มีความบันเทิง ยูฮู